สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูนะครับสำหรับคนที่ถ่ายรูป ออกมาถ่ายยังไงมันก็ไม่สวยนะครับ ซื้อกล้องแพงๆมาก็แล้วตัวละสามหมื่นสี่หมื่นก็แล้ว ใช้มือถือที่ว่าแบบรีวิวเทพๆมาแล้ว เอาทำไมเวลากูซื้อมาแล้วแม่งถ่ายไม่เห็นสวยเลยวะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมโฟกัสด้านล่างนะ อ่ะโฟกัสที่มันมืดๆจะได้มองเห็นนะ ผมใช้แค่ขาตั้งกล้อง มือถืออันนี้ Pocophone เอฟ วัน นะครับ ก็คือมือถือทั่วๆไปที่เราถ่ายนี่แหละ แล้วก็ฉากหลังเป็นเขาเรียกอะไรอะ กระดาษ กระดาษ กระดาษสาเหรอ หรือกระดาษอะไรเนี่ย เป็นใยๆอะนะครับ อันนี้ถ่ายแสงธรรมชาตินะ แสงหลอดไฟภายในห้องนะครับ โดยใช้ รีโมทบลูทูธนะครับ โฟกัส โฟกัสที่หน้าหน้าแบบนะครับ โฟกัสที่กลางหน้าแบบ โฟกัสปุ๊บ กดถ่ายนะครับ ปึ้ง อ่ะ อันนี้คือรูปที่ เราถ่ายแล้วแบบทำไมมันไม่เห็นเหมือนที่อยากได้เลย อ่ะ ทีนี้มาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่ง เรามีมือถืออยู่แล้ว มีรีโมทบลูทูธอยู่แล้ว ลงทุนไม่กี่ตังค์ ก่อนที่จะเปลี่ยนมือถือหรือเปลี่ยนไปซื้อกล้องตัวใหญ่นะครับ ลองซื้อตัวนี้มาดูก่อน มันเป็น ไฟนะครับ ไฟที่คล้ายๆเขาถ่ายกันในสตูดิโออ่ะ เดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงแล้วไม่ถึงพันนะครับ ชุดนี้ผมได้มาขาปรับได้ด้วย ใช้ไฟตัวนี้นะครับในการ จัดเซตเซตไฟนะครับ สิ่งที่สำคัญที่รูปเราออกมาไม่สวยก็เพราะว่าแสงนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจริงหรือเปล่า ปึ๊บ ผมจะยิงไฟเข้าไปด้านหน้านะครับ เมื่อกี้หลอดไฟหลอดไฟผมอยู่ทางโน้นนะ ทำยังไงมันค่อยจะเห็นเงาเนี่ย เห็นปะหลอดไฟมันพุ่งมาทางโน้น ฝั่งนี้สว่างนะ ฝั่งนี้มืด เพราะฉะนั้นแสงแสงหลอดไฟผมมาทางโน้น ทีนี้ผมจะยิงยิงแสงเข้าไปด้านหน้า อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านข้าง รูปแรกนะครับ แสงมาจากด้านนี้ เห็นปะ เงามันจะวิ่งไปทางนี้นะครับ เงามันจะวิ่งวิ่งไปทางฝั่งโน้นของแบบ เงามันจะอยู่ฝั่งนี้ ทีนี้ผมต้องการกบเงา เพราะว่าเราถ่ายหน้าตรงเข้าไปนะครับ เราต้องการรูปทางด้านหน้าฉากหน้าอย่างเดียว ผมก็ จัดแสงตัวนี้นะครับ ยิงเข้าด้านหน้า อ่ะเดี๋ยวเปิดไฟ ปึ้งนะครับ ทีนี้หน้าแบบจะชัดแล้ว ทีนี้มาโฟกัสนะครับ เดี๋ยวผมโฟกัสที่ กลางแบบเหมือนเดิม กลางน้องการ์ตูนเหมือนเดิมนะครับ และกดยิง ปึ้ง ถ่ายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูรูปกันว่ามันมีความแตกต่างกันแค่ไหนนะครับสำหรับการลงทุน ไม่ถึงพันนะครับ อ่ามาดูนะครับ ไม่มีการ เอารูปไป process ใดๆทั้งสิ้น จบหลังกล้องหลังมือถือเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปซื้อมือถือรุ่นใหม่หรือกล้องตัวใหญ่อ่ะมาดูไฟล์ภาพนะครับ ปึ๊บ อันนี้คือไฟล์ภาพล่าสุดนะครับ ที่ ฉายแสงเข้าด้านหน้าแล้ว อันนี้คือไฟล์ที่ แสงในห้องนะครับ ที่มันเป็นเงาเนาะ จะเห็นว่า เห็นไหมรูปนี้นะครับ รูปที่แบบถ่ายยังไงมันก็ไม่สวยนะครับ กับรูปที่มีมีไฟจัดเข้าไป ภาพมันก็จะคมชัดเนียนขึ้นนะครับ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญในการถ่ายรูปเลยนะครับ การจัดแสงนะ ใครต้องการให้เนียนกว่านี้ ยิงแสงเข้าด้านข้าง ยิงเข้าด้านบน ยิงเฉียง อันนี้แล้วแต่ งบประมาณเลยนะครับ แต่อันนี้ สำหรับโคมไฟแค่อันเดียวนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ เห็นไหมภาพทึมๆ กับภาพชัดๆนะครับ อ่าสำหรับใครที่ดูแล้วเกิดสนใจโคมไฟตัวนี้นะครับ ผมไม่ได้ขายนะ แต่ มันเป็นความใฝ่ฝันที่ เมื่อ ห้าปี หรือมากกว่านั้นนะห้าปีสิบปีที่แล้วผมอยากได้นะครับหนึ่งแต่ก่อนมันแพงสองหาซื้อยากนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ คลิกมือถือไม่กี่ทีก็เจอแล้วนะครับ ราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาท มาดูว่ามัน ทำอะไรได้บ้างนะครับ เห็นไหมพอปิดไฟปุ๊บมืดเลย อันนี้มันเป็นเหมือน เหมือนร่มนะ ผมจะเรียกเป็นโคมไฟร่ม แล้วมันก็มี ผ้ามาคลุมนะครับ เป็นผ้ามาคลุมทำให้เกลี่ยแสงให้มันเนียนนะครับ อันนี้จุดที่หนึ่ง จุดที่สองนะครับ ที่จะเลือกตัดสินใจซื้อก็คือ หลอดไฟเราจะใช้ หลอดเป็นสีขาวนะครับ หรือใครต้องการแสงแสงแสงเป็นสีสีเหลืองๆก็ได้แล้วแต่ และจำนวนหลอดไฟนะครับ อันนี้หลอดหลอดไฟที่เป็นขั้วเดียว ขั้วเดียว อันนี้หลอดไฟเมื่อกี้ที่ผมทำก็คือ ถ่ายให้ดูก็คือแปดสิบห้า แปดสิบห้าวัตต์นะ นะแปดสิบห้าวัตต์ นะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือ มันจะเป็นหัวที่มีขาเสียบ หมุนหลอดเข้าเนี่ย สามถึงสี่ขานะครับ ก็คือหลอดไฟก็จะ กระจายออกมา สามสี่ ดวงตรงนี้เลย หรือใครซื้อมาแล้วเป็นอันเดียวแต่อยากได้ สามสี่ ดวงก็คือ มันจะมีตัวแปลงมาหมุนเข้าอันนึงแล้วกระจายออกไปเป็น สามสี่ หลอดนะครับ อันนี้คือด้านใน ส่วนด้านในจะเป็นสีเงินเงินนี้ เป็นรีเฟกสะท้อนแสงนะครับ ให้แสงมันกระจายอยู่ภายใน โอเค ส่วนไอ้ร่มตัวเนี้ยมันถ้าราคานี้นะ มันจะไซส์ไล่ๆกัน เทียบกับตัวผมก็ได้ ก็ใหญ่อยู่นะครับ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ตรงโคมเนี่ยนะครับ ปรับตรงนี้แล้วมันก็จะโยกขึ้นโยกลงได้ โคมใหญ่มันนะ อีกอันนึงหัวมันตรงนี้ถอดออกได้นะครับ ปึ๊บ เราจะเอาขาเนี่ยไปไปใช้งานอย่างอื่นก็ได้ ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนนะครับ พวกนี้ไม่ต้องหมุนแน่นมากนะ มันโครงสร้างไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะครับ ราคาเท่านี้ก็ได้ประมาณหนึ่ง ตรงนี้ปรับนะครับ ยืดหดได้ยาวอยู่นะครับ เหมือนกันทุกจุดอย่าไปขันแน่นมาก แค่พอดีพอดี ตรงปลายนะครับ ขอดู <laughs> อัดไปด้วย มาดูกล้องด้วยนะครับ ใช้กล้องหลังอัด ตรงนี้จะเป็นตุ้มถ่วงน้ำหนักนะครับ ก็คือถ้าเรายืดยืดโคมไปไปยิ่งไกลมากโคมมันจะปักหัวลงนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีตุ้มถ่วงเนี้ยคอย balance การปรับนะครับ ปรับตรงนี้ จุดนี้นะครับ ปรับเงย คลายออก เงยขึ้น เงยลง เงยแกนตัวนี้ครับ แกนใหญ่ โอเค แล้วก็ปรับสูงต่ำได้นะครับ ก็โอ้สูงก็เอาเรื่องอยู่นะครับ ผมสูงร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ถึงคางนะครับ สูงอยู่ สูงอยู่แล้ว ปรับด้านบนได้อีก ปรับด้านบนได้อีก ก็น่าจะสองเมตรกว่านะครับเผื่อสามเมตรด้วย แต่ไม่รู้ว่าขาตั้งมันจะรับไหวหรือเปล่า ปรับขึ้นลง ตรงไหนได้อีกไหม โอ้ย ปรับได้สองข้อนู่นน่ะ ข้อล่างหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ข้อบนอีกโอ้ทะลุสามเมตร สบายสบายเลยนะครับ เอาไปไลฟ์สดได้เลยเนี่ยนะครับ ขานี่เป็นเหล็กนะครับ ถามว่าแข็งแรงไหมก็ไม่นะ <laughs> แต่มีเทคนิคอยู่นะครับ ถ้ามองเห็นไหมเออเดี๋ยวให้มองก้มลงไปดูที่ขามัน ถ้าแกนตัวนี้นะครับ แกนนี้ผมเป็นแขนนะ หันไปทางไหนนะครับ ให้ขาเดี่ยวๆเนี่ย ตรงกัน ตรงกับขาเดี่ยว เพราะว่ามันจะล้มไป มันจะล้มไปข้างหน้า ขาด้านบนกับขาด้านล่างเนี่ย ต้องตรงกับขาเดี่ยว เพราะเวลามันจะล้มปุ๊บ ขาตัวนี้มันจะเป็นตัวตัวรับน้ำหนักได้ดี ดีกว่า ดีกว่าเอามาตั้ง เอามาตั้งให้ขาแยกอย่างนี้ ขาค้ำแยกและหัวโคมอยู่ตรงกลางเนี่ยไม่ work มันจะคว่ำได้ง่ายนะครับ ให้มันอยู่ขาเดี่ยว ขาเดี่ยวอยู่ด้านหน้า ขาแยกอยู่ด้านหลังนะครับ ให้ตัวนี้ตรงกับขาโคมไฟ อ่า นี่คือเทคนิคนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่อง การถ่ายรูปแบบ การถ่ายรูปสินค้านะครับ ถ่ายยังไงมันก็ไม่สวยสักทีก็ ผมเอาอีกเทคนิคนึงมาแบ่งปันแล้วกันใน ในงบเท่านี้นะครับ ผมแนะนำ ให้ซื้อนะครับ กว่าจะมาถึงขั้นตอนนี้ผมก็โอ้ เจ็บมาเยอะนะครับ ใช้ไฟ ยี่สิบ บาท ใช้หลอด แอล อี ดี มาแบบรอบทิศทาง หลอดสั้น หลอดยาว หลอดกลม ทำห้องสตูดิโอมา ก็ทำมาแล้ว หรือซื้อไอ้ฉากขาวๆอ่ะที่มันสำเร็จรูปอ่ะ ก็ทำมาแล้วนะครับ มันก็ work บ้างไม่ work บ้างนะครับ เพราะสินค้าเรามีหลายไซส์หลายแบบ ก็ลองเอา ไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ แต่ผมแนะนำว่า ซื้อซื้อต้องซื้อนะครับ เพราะตอนนี้ราคามัน มันมันลดลงมาเยอะแล้ว ถ้าเรา ถ่ายรูปแล้ว เพื่อขายของหรือเพื่อ present งานแล้วเราได้รายได้กลับมาเนี่ย แล้วมันคุ้มค่ากว่า เจ็ดแปดร้อย เนี่ย ผมแนะนำให้ซื้อครับ รูปที่ออกมามันจะสวยนะ บางคนซื้อสองชุดสามชุดนะครับ ยิงเข้าด้านข้าง ยิงเข้าด้านบน เผลอๆยิงจาก ด้านหน้าเข้ามาอย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกอีก การถ่ายรูปเนี่ยแสงสำคัญมากนะครับ ไปลองจัดแสงดูแล้วจะรู้ว่า รูปที่เราเคยถ่ายมาเนี่ย กล้องเทพๆอ่ะ กับการจัดแสงเทพๆอ่ะ การจัดแสงมีมีมี รูปมันจะสวยกว่านะครับ ดีกว่าแบบเราไปซื้อกล้องใหม่ที่แบบหลายๆหมื่นแล้วเอ้ามาจัดแสงเหมือนเดิม สู้ลงทุนกับแสงนิดนึงนะครับ มันสำคัญในการถ่ายรูปเรื่องแสง นะครับ แล้วก็ ใช้รีโมทบลูทูธในการถ่ายนะครับ เวลา โฟกัสปุ๊บ ภาพมันจะนิ่ง ถ้าเราไม่ใช้รีโมทโฟกัสปุ๊บ เรามากดปุ๊บ อ้าว มือถือเขย่า พอมือถือเขย่าปุ๊บ รูปมันมันจะไม่คม แต่ถ้าเราโฟกัสปุ๊บ ใช้รีโมทกดเนี่ย ภาพมันจะมันจะคม โฟกัสอยู่ยังไง ภาพก็อยู่อย่างนั้นนะครับ ก็แบ่งปันเทคนิคนะครับ แล้วก็แนะนำอุปกรณ์ เนาะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆน้องๆทั้งมือใหม่และมือเก่าที่ รูปยังมีปัญหาอยู่นะครับ คลิปนี้ก็ไปแล้วครับ ค่อนข้างยาวแล้ว สวัสดีครับ